อ้าวคานาเอะมาแล้วจ้าชุบฟับฟับฟับโอ้โหดอกละแสนครับโอ้โหดูนางฟันดิฟับฟับฟับโอ้โห damage จัดมากอันนี้คือแบบหมีเปิดแค่ศูนย์ดาวเองนะอ้าวปิดชาร์ปปิดฉากอย่างนี้คานาเอะขอสับหน่อยค่ะนี่เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแปดปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับปิดกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมดสิบจอสามารถโหลดเกมต่างๆในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Solo Leveling Arise นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในซองจินอูนั่นเองนะครับวันนี้มีตัวละครมาใหม่ก็คือใครเอ่ย นี่น้องคนสวยคานาเอะนั่นเองนะครับ เอ่อเท่าที่มีเห็นรู้สึกว่านางโดดสลิงเป็นมิคาสะใน Attack on Titan เลยนะแต่ว่ามีการฟันที่มันมากและรวดเร็วมากนะครับคือตอนนี้ยังไม่มี tier ออกแต่น่าจะ S อยู่แล้วแหละดูจากทรงที่คนที่เขาบอกใช้เก่งทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในส่วนถ้าเพื่อนๆจะจัดทีมก็มีสอง beta ที่เล่นแล้วยาวๆเลยก็คือทีมแสงนะครับทีมแสงอันนี้มีพูดคลิปที่แล้วไปแล้วเนาะต่อไปเป็นในส่วนทีมไฟถ้าเกิดจะเล่นกับคานาเอะเอาตัวไหนบ้างใช่ไหมครับก็เป็นในส่วนเอชิวนั่นเองตู้ยังอยู่นะแต่ว่าตู้จีน่าไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่สามก็คือจีน่านั่นเองนะครับจีน่าเรามาเปิดตู้นี้ได้เลยเพราะว่าตัวนางออกแล้วเนี่ยล็อกได้เลยครับอันนี้หมีมีเรียบร้อยแล้ว แต่หมีไม่มีเอชิวนะแต่ว่าหมีก็ใช้นี่นี่ก็ได้หมีมีแล้วอ่ะไอ ซู ยูยูซูไฮยอนนะ <laughs> หาชื่อทุกรอบเลยว่ะ อ่ะก็อันนี้แหละจัดสามตัวนี้เลยทีมไฟนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นทีมที่เก่งที่สุดใน beta นะเออไม่ใช้คำว่าพอๆกับแสงแล้วกันแต่เห็นมีคนบอกว่าน่าจะเก่งกว่าแล้วนะครับประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตมีขออนุญาต เออเปิดคานาเอะนะครับเออโค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปได้เลยเป็นโค้ดใหม่มาใหม่นะครับเพิ่งมาเองนะประมาณห้าชั่วโมงน่าจะยังไม่หมดแต่ว่าโค้ดมีจำกัดก็รีบใส่เด้อ อ่ะพอดีหมีมีหกสิบโลพอดีเลยเปิดได้พอดียี่สิบโลก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่ะลุยเลยดีกว่าถ้าลุยเดี๋ยวจะทำทีมให้ดูนะครับ ในโอกาสต่อไปน้องแว่นว่าไงเฮ้ยน้องแว่นกับน้องแว่นอย่างนี้ก็ต้องออกสิเออ มาเลยมาเลยโลอ้าวอ้าว error ด้วย error ด้วยเอาแล้วไงแต่ว่าเป็นสีฟ้า ไม่มีไม่มีการแบบเออ โอ้ ในเกมนี้อ้าวสีทองเหรอ
I'll cut through everything.
อ้าวได้แล้วเฮ้ยรอเล่นปะเนี่ยเปิดสิบโลได้ได้จริงๆด้วยว่ะ นี่โหนสลิงมิคาซะค่ะนี่โอ้โหหนูคือมิคาซะนี่ คาวตะคานาเอะนี่ไป assassin นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเอาความน่าเล่นตัวนางเก่งก็คือต้องเปิดสามดาวนะครับก็คือเก่งโคตรเลย เออเดี๋ยวมีไปเปิดเอชิวสักตัวหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดได้ก็ ดีครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กดไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ได้ตัวปะเนี่ย กูจะดวงดีเกินไปแล้วเนี่ย จะไปก่อเรื่องที่ไหนดี กูนึกว่าได้แล้วโหถ้าได้นี่ perfect มากเลย ได้พี่โลนซ่าของเรานะครับ เห็นแอนิเมะเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว <laughs> จริงๆเมื่อก่อนนี่ตอนที่หมีเล่นเปิดตัวนี่หมีเล่นเป็นตัวหลักเลยนะ คือต่อยทีเป็นล้านสามล้านอะแต่เดี๋ยวนี้มันก็ตาม ตามเทรนมันก็ตก มันก็ตกรุ่นมาแล้วใช่ไหมล่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปตัดทีม อ่า ต่อไปเป็นในส่วนการเปิดตัวละครให้กับน้องคานาเอะนะครับ ว่าเราจะเปิดยังไงทำให้เล่นน้องได้ทรงมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ตัวจอเกาะก็คือเอชิวแต่ถ้าไม่มีก็เอมม่าก็ได้ครับหมีก็เปิดไม่ได้เดี๋ยวก็คงเอาเอมม่ามาใช้นะครับ แล้วก็ตัว support ธาตุไฟอย่างจีน่านะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของใส่ต่างๆนะครับ เออตอนนี้เกมจะมีแจกดาบให้เลยนะครับ ก็จะทำให้ผู้เล่นมาใหม่ตอนนี้เปิดแค่คานาเอะก็สามารถเล่นยาวได้เลยครับ นางตีแรงมากนะครับ อันนี้ของใส่ต่างๆนะครับ นี่เอาไปใส่ได้มีใส่เซต ultimate นะ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ เอมม่าใส่เป็นเจาะเกาะนะครับ เอ้ยใส่เป็นเบรกเบรก เบรกก็คือตีตีหลอดข่าวบอสข้างล่าง มันจะทำให้บอสเบรกนะครับ แล้วก็จีน่าก็ได้ครับนี่จีน่าจะเป็นตัวซับไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เปิดจีน่าไม่ได้ก็มีตัวฮิวก็เอาตัวฮิวมาแทนก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อย่างบายอกกูก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ Reverse อ่ะมีหาด่านที่มันเล่นแบบสามคนอยู่ อ่ะเนี่ยครับ ในเมื่อการเป็นรูปทีมก็หมีก็จะเล่นเป็นอย่างนี้นะครับ เอมม่าเป็นตัวเบรกนะครับ แล้วก็ น้องคานาเอะเป็น damage แล้วก็จีน่าเป็นในส่วนซับไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ นี่น้องเอมม่ากระโปรงสั้นน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ตัวอะไรวะเนี่ย ลุยต่อหรือหันหลังบอสแน่เลยวะทางยาวๆอย่างนี้หมีหมีแหลกด้วยดิ ไม่เป็นไรครับ อ๋อไอ้งูเวนนี่เอง โหมด reverse คือโหมดยากสุดนะครับ แหมน้องงูสุดน่ารักนี่เองนะครับ กูไม่แหลกอะนะ เฮ้ยอู้ เจาะเกาะกันเลยครับโอ้อ๋อมันไม่ได้ใช้เกาะหรอ นี่ครับคานาเอะนี่สับพลุบเข้าไปเพลงดาบงานยูซากุเร็วชิง โอ้โห damage แรงมากนะ อันนี้หมีเล่นโหมดยากนะครับหมูนางฟันแบบรัวมาก เอาจีน่ามาซับหน่อย เออ เจาะเจาะเกาะเข้าไปครับ เออ อัดเข้าไปครับ เดี๋ยวเราอัดให้มันเปลี่ยนตัวครับเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะ ไม่ดีแน่ๆ เฮ้ย สไลด์ เออ สไลด์ไม่ทันอุ้ย เอ็มม่ามาเจาะหน่อย เออ นี่มันบอสมันหนีไปแล้ว เออ ทีมครับ คานาเอะชุบฟับฟับฟับโอ้โหแต่ว่ามีแหลกที่หายเลยเพื่อนๆน่าจะเห็นแต่ว่าฟาดทีนึงห้าหกหมื่นเลยครับโอ้โหแรงมากดูดิ เก้าหมื่นแสนหนึ่งถ้าแหลกก็ขออภัยนิดนึงด้วยนะครับ <laughs> เหมือนเพิ่งเปิดเซฟมันยังแหลกๆอยู่หรือยังไงไม่ทราบเหมือนกัน จีน่ามาซับหน่อยโอเค หลบได้ครับ จับเข้าไปครับ อ้าวคานาเอะมาแล้วจ้าชุบฟับฟับฟับโอ้โหดอกละแสนครับโอ้โหดูนางฟันดิฟับฟับฟับโอ้โห damage จัดมากอันนี้คือแบบหมีเปิดแค่ศูนย์ดาวเองนะอ้าวปิดชาร์ปปิดฉากอย่างนี้คานาเอะขอสับหน่อยค่ะนี่ อ่ะก็เป็นการรีวิวทีมนะครับเพื่อนๆก็ลอง เปิดดูคือหมีจะบอกว่าผู้เล่นใหม่ตอนนี้แค่เปิดคานาเอะก็ได้ดาบของนางเลยนะครับแล้วก็ไปเปิดเอซิลอ่าหาตัว เบรกเกาะนะครับแค่นั้นเอง แล้วก็ไปเปิดจีน่าตู้สามนะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกม Solo Leveling Arise มีความสุขอย่าลืมใส่โค้ดใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับไม่รู้หมดหรือยังแต่ว่าตอนที่มีใส่ได้มันยังใส่ได้อยู่นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ